เย่เทคนิคสุดท้ายแล้วนะคะ ที่ควรที่จะทำในทุกๆเช้าคือ Savers นั่นก็คือตัว S ค่ะ S นะคะมาจากคำว่า scrubbing ก็คือการเขียน เขียนอะไรบ้างคะพี่หวายก็คือหวายแนะนำนะคะ อย่างตัวหวายเองหวายจะเขียนการสำนึกคุณแล้วก็ขอบคุณในทุกๆวัน เพราะว่าอะไรคะ พลังการขอบคุณและสำนึกคุณมันเปรียบเสมือนว่าคุณทำอะไรบางอย่างหรือใครทำอะไรบางอย่างให้คุณแล้วคุณได้มันมาแล้ว แล้วคุณนะคะสำนึกคุณแล้วก็ขอบคุณคนคนนั้น เหตุการณ์นั้นๆนะคะ แล้วมันจะเหมือนแบบเป็นคลื่นที่บอกอะค่ะ มันเป็นน้ำมันอันนึงนะ ที่ไปเชื่อมหัวใจของคุณ ให้สมองกับหัวใจของคุณเชื่อมกัน แล้วคุณจะสามารถทำ visualization หรือ affirmation ได้ง่ายขึ้นมากๆ แล้วถ้าคุณเขียนอีก โอ้ตามองเห็น และสัมผัสและรู้สึกมันจะไหลออกมาเป็นความขอบคุณและสำนึกคุณ คุณเขียนลงไปเลยค่ะ เช่นอะไรบ้าง เช่น ฉันสำนึกคุณแล้วก็ขอบคุณนะ เตียงนี้ที่ทำให้ฉันตื่นมาแบบสดใสมากเลยเพราะเมื่อคืนฉันนอนได้อย่างดี ขอบคุณรถคันนี้มากๆเลยนะ ที่พาฉันไปที่ทำงานเห็นไหมเป็นสิ่งของก็ได้ หรือถ้าเป็นคนคุณอาจจะบอกว่าขอบคุณคุณแม่มากเลยนะ ที่ทำอาหารให้ฉันทานทุกๆเช้า ใครก็ได้ค่ะสำนึกคุณแล้วก็ขอบคุณ แล้วหวายก็จะเพิ่มความโชคดีลงไปด้วย เพราะว่าถ้าเราเชื่อว่าเราโชคดีในทุกๆวัน วันนั้นมันจะเป็นวันโชคดีของเราค่ะ เราได้อะไร เราได้กินอะไร แค่ตอนตื่นคุณเขียนได้นะ ฉันโชคดีมากเลยที่วันนี้ฉันตื่นมาอย่างสดชื่น เขียนไปค่ะ ให้ทุกวันเป็นวันโชคดี และเมื่อคุณเขียนพลังงานคุณเกิด วันนั้นคุณจะเป็นวันที่ดึงดูดแต่พลังงานบวกคนดีๆ สิ่งดีๆ มาให้กับคุณนะคะ ลองทำกันดูนะคะ ที่สำคัญเขียนให้รู้สึกจริงๆค่ะ พลังตัวนี้มันจะไปเปิดหัวใจนะคะ เชื่อมกับสมองที่พูดไปหมดแล้วเนาะ เป็น Heart and Brain Coherence จะเกิดขึ้นความถี่ดึงดูดสิ่งต่างๆมาให้จนคุณประสบความสำเร็จนะคะ ฝึกกันดูค่ะ ก็ challenge ตัว Miracle Morning นะคะ ครบแล้วค่ะกับ Saver วิธีง่ายๆ 6 เทคนิคนะคะ ก็ถ้าใครยังเพิ่งดูคลิปนี้และอยากทำ challenge ร่วมกันเข้าไปที่ Facebook ค่ะ ที่ชื่อว่า Minim Studio นะ เราจะ challenge กันจนถึงวันที่ 4 พฤศจิกายนเลย ว่าอยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะ เอาเทคนิคไปใช้ในทุกๆเช้า แล้วมั่นใจมากๆค่ะว่าไหวทำได้นะก็อยากให้ทุกคนทำได้ร่วมกันค่ะ มา challenge ด้วยกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ